สัพพภาเวนะวิชา ตุปาทวานโม นุภาเวนะสุวัติโหตุสัพ นะโมตาตาสเต วิอินทิโหมิเตสวา นะสังคีตันตัมปนามาเส
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวา
ปาณสิยังวิหารติสิปตเนมิคตา ตัตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเว อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณี นกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธาสุปา สาปิโลกาอภิเยหิสัมปโยโค ปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิ ปฏิบัติอริยสัจจังอายเมวะอริโย มาโกสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาโอปนิทังโก อริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุ อนันโนสุเตสุตังสุจากุโอตปาติโกเปอนันโนสุเตสุตังสุจากุโอตปาติญาณังโอตปาติปัญญาโอตปาติวิชาโอตปาติ ตังโคสุจากุ ทิญาณังโอตปาติปัญญาโอตปา อุลมาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจอุต ทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิ อุตปาทิอา อุลมาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจสัจจิกตันติเมภิก โอเต อนันโนสุเตสุธัม จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา อานิทัง
นะ จบผ่านไป พิธีสวดเจริญ พระพุทธมนต์ นะ บทพระธรรมจักร และก็ หลายๆบทนะ วันนี้ นะมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะพระครูอุดมปัญญาธร นะหลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นประธาน ลำดับนี้ก็ ขอเจริญพรนะ ท่านผู้ใหญ่กวีปันเกษมเชิญด้านหน้า นะแล้วก็คุณโยม นะ ภาวดีเที่ยงตรงนะคุณโยมลำพอง คุณโยมโทรมาหรือเปล่า มา เข้ามาจากด้วยกันเร็ว เข้ามา ญาติธรรมทุกท่านนะที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลย โยมประพันธ์ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา เออโยมหน่อยโยมติ๊บ เออเข้ามา โอ้ เจริญพร อาตมาเตรียมตัวเอาอีกแล้ว ยกประเคนพร้อมกันนะเอาท่านที่นั่งอยู่ก็สาธุพร้อมกันเอาหนึ่งสองสาม ต่อไปก็เตรียม กรวดน้ำรับพร นะ จากพระสงฆ์ ตามลำดับ
นา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา
จังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ตาโตสุขิโตวิรุณโหโหตสะสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัมเพ
โธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พรเจ้าวาด พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ขอความสุขความเจริญจงมีแก่บรรดาสาธุชนทุกท่าน ขณะนี้พระสงฆ์เก้ารูป วัดอุดมรังสี ได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อ เปิด งานเทศกาลประจำปีวัดอุดมรังสีในวันนี้ เมื่อได้เจริญพุทธมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอกาสนี้ ก็กองอำนวยการทั้งหลายในภาคนี้ในส่วนนี้ก็เปิด โอกาสรองรับสายทานศรัทธาจากบรรดาสาธุชนทั้งหลาย และก็ขอเจริญพร เชิญชวนญาติโยมญาติธรรมทุกท่านได้ร่วมในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในเวลาหนึ่งทุ่ม
หลวงพ่อเจ้าอาวาส นักปฏิโยมประกาศ
เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที ดังนั้นที่เวทีที่เวทีซึ่งมีผู้อำนวยการ เขตหนองแขมเป็นประธานในพิธี และในวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็เจริญพรญาติโยมมาร่วม ทำวัดเย็นแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์บทพระธรรมจักรทุกวัน จนกว่า จะปิดงาน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ญาติโยมสาธุชนวันนี้เป็นวันมงคล เป็นวันเปิดงานประจำปีวัดอุดมรังสี แล้วก็เป็นวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีของพระอาจารย์บรรจบกตทีโป พระเถระในวัดอุดมรังสี ตอนนี้ท่านอายุ ห้าสิบสี่ ปี สี่สิบห้า ปีแล้วนะ ญาติโยมท่านใดจะร่วมมุทิตาวันเกิดท่าน อวยพรให้ท่านบวชไปนานๆก็เจริญพรนะ ในอุโบสถศีลในพระอุโบสถได้ ตอนนี้ก็ญาติโยมก็ รับพร รับพรก่อน คืออาจารย์
ปลายก ตัว อุบาสกอุบาสิกา ทั้งหลาย ที่ เป็นประธาน วันนี้เป็นวันเจริญพระพุทธมนต์ ประกาศให้ เป็นวันมหา ของงานประจำปี
ของวัดอุดมรังสีของเรา เราผ่านมาแล้ว
เจริญพุทธมนต์
เป็นเวลาสามพันปี
เดินทางเพื่อ
เรียบร้อย และพี่น้องสาธุชนนั้นได้เดินทางกันมา
สิริมงคล แก่วัด
อุทิศกุศลกัน
แก่
มากมายนะครับ
แล้วก็ดีดัง ดังไปไกลนะดังไปถึงประเทศนอก ฉะนั้นเมื่อ ค่า ของ งาน ที่ อุบาสกอุบาสิกาได้ทำพร้อมกัน ได้มีจิตใจเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน ก็ทำอยู่ทุกวัน ตลอดถึงวันนี้ก็ มาฟัง พระเจริญพระพุทธมนต์ก็มาก ให้เป็น
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวัน
พระปราศัยชมคนใจบุญที่เคารพณวันนี้เวลา สิบเก้าจุดเก้า นาทีก็เวลาหนึ่งทุ่มเก้านาที จะเป็นพิธีและจะเปิดงาน และที่เวทีกลางหน้าวัดนะครับเวทีหน้าโบสถ์ จะเป็นเวทีที่จะทำการ
ไปยังบรรดาท่านสาธุชน พุทธเมธีคนดีทุกท่าน นะณโอกาสนาทีบุญต่อจากนี้ นะก็ จะมีการใช้เสียงการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนบรรดาพี่น้องสาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่ได้เวียนเข้ามา ด้านในรอบนอกนะโดยเฉพาะกองอำนวยการ ด้านหน้าด้านในพระอุโบสถแห่งนี้นะก็เป็นสถานที่ประกอบกิจการกุศล ของมวลชนสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย นะที่ใจน้อมจิตน้อมใจ นะมาร่วมนะสละทรัพย์ตาม นะไม่เป็นไรปีนี้วันนี้ยังทำบุญไม่ไม่ได้พกตังค์มาเยอะไม่เป็นไรนะ เพราะว่างานจะมีไปถึงโน้นนะวันที่ยี่สิบสี่ นะวันที่ยี่สิบสี่วันสุดท้ายของงาน นี่เป็นที่น่าปลื้มใจเรื่องรายรับนะตอนนี้ดูที่สกอร์บอร์ด นะท่านลงยอดรายรับไว้ว่า อ้าวตั้งใจฟังนะ นะเลขที่ออกนะห้าแสนนะสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่สาธุนะเออนี่เป็นยอดรายรับนะสามวันที่ผ่านมานี้นะเป็นที่น่าชื่นใจเลย
นะครับเอาอีหนูเขียนชื่อก่อนลูก ใส่บาตรที่ไงจ๊ะเอาใส่บาตรเอาใส่ตู้ ครับใส่บาตรใส่ตู้ฝากไว้กับธนาคารพุทธศาสนา
ธนาคารนี้โจรจะปล้นไฟจะไหม้น้ำจะท่วม ก็ไม่มีใครสามารถที่จะเอาของเราไปได้ ครับธนาคารนี้เบิกฝากได้ทุกเวลา ฝากได้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าถอนไม่ได้จ้ะ ครับ
นะก็
หลวงปู่ทวดนะ
ได้
เป็นเนื้อว่านเป็นเนื้อใบลาน
ขอพรเทศนะก็อ่านวิธีการ
เป็นเนื้อว่านผสมด้วยนะครับคัมภีร์หรือใบลาน
บูชาหรือขอพรที่ถูกต้อง
นะครับ
หันหลังดูได้ข้างบนมีนะครับอ่านชัดๆนะฮะข้างบนเลยบนหัว
จะมีความดำสนิท นะครับ ความดำสนิทเอาจะหมดแล้ว
ได้ยินชัด นะ
ครับท่านใดใครมี
อ่า
ความประสงค์จะ
สำหรับ
ร่วมซื้อที่ดินถวาย
บูชาเทียน
ให้แด่วัดอุดมรังสีก็ขออนุโมทนาครับ
นะก็ ให้ถาม นะคณะกรรมการที่
เป็นเนื้อผงเนื้อใบลาน
อยู่แผนกเทียน
นะครับ มี
สาธุชนมีแบงค์ใหญ่ๆนะ
ด้วยแรงกล้าแรงกุศลและแรง
จะแลกก็ขอเรียนเชิญนะ เออมีแลกมีแผนกแลกสตางค์จ้ะ
มีโอกาสนะครับมาสร้างบุญสร้างกุศล
เออสามีโอกาสได้บำเพ็ญกุศลหลายแผนกนะพี่น้องนะ
พอแดดเริ่มลงตกสูงนี่หกปีกับพลัง นะครับ
เออเดินเข้าไปด้านในจ้ะเดินเข้าไปด้านในนะ
ทางวัดอุดมรังสีก็จะทำพิธีเปิดงานในเวลา
มีสถานที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะ
ครับสิบเก้านาฬิกาเก้านาที
เออที่เชิงบันไดจ้ะ
จะเป็นพิธีในด้านการเปิดงาน
หลังจากที่เพื่อปิดทองขอพรขอบารมี
เลไทยของ
ดูให้ดีนะต้นพระป่าปีไหนดูให้ดีจ้ะ
ที่เราเราที่
เป็นพระป่าประจำปีเกิดนะพี่น้องนะเรียกว่าพระป่าสิบสองราศี
ร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดอุดม
ประจำปี
แผ่เมตตาจิต
ประจำปีเกิดปีชวดนะ
นะเพื่ออุทิศส่วนกุศลอุทิศกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง
บางที เรามองภาพรวมเนี่ยคิดว่าเป็นพระธาตุองค์เดียวกันไม่ใช่นะ
ขออนุโมทนาครับ ถ้าขออนุโมทนาสำหรับ
เออเป็นพระธาตุประจำปีเพราะว่าพระธาตุแต่ละคนมีประจำปี
ร้านเขา
ประจำปีของใครของมันครับ
เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายให้แก่วัดอุดมรังสี
เออจะเป็นปีชวด จะรู้อาจทองอารมณ์เกษมไม่มีอะไรโลก
หนึ่งพันบาท พร้อมกับ เขาบอกว่าไม่ได้กิน นมจืดก็ยังดี ด้านหลัง ครับ ด้านหน้า